The Glory 2งานงอกรับคัมแบ็ก ผู้กำกับโดนแฉใช้ความรุนแรงบูลลี่คนอื่นซะเอง ประเด็นร้อนๆรับการคัมแบ็กของซีรีส์เกาหลีเรื่องดัง The Glory 2 หลัง สื่อเกาหลีใต้รายงานว่า มีบุคคลนิรนามออกมาโพสต์แฉอันกินโฮแอนกิลโฮผู้กำกับของ The Glory ว่าทำซีรีส์สะท้อนเรื่องของเหยื่อการใช้ความรุนแรงและบูลลี่ในโรงเรียน แต่ตัวเองกลับใช้ความรุนแรงและบูลลี่คนอื่นซะเอง โดยบุคคลปริศนารายนี้อ้างว่าเป็นเพื่อนร่วมชั้นของอันกินโฮที่โรงเรียนนานาชาติในประเทศฟิลิปปินส์เมื่อปี 1996 บุคคลนิรนามอ้างว่าไม่รู้จักซีรีส์เรื่อง The Glory มาก่อน เนื่องจากไม่ได้อาศัยอยู่ในเกาหลีใต้ และเอเปนมอารุว่าอันกินโฮเป็นผู้กำกับซีรีส์เรื่องนี้หลังเพื่อนร่วมชั้นในโรงเรียนส่งข้อความมาบอกเขาไม่ได้ต้องการสร้างความวุ่นวายเพราะผู้กำกับอันกินโฮกำลังทำงานของเขาได้ดีแต่เขารู้สึกยกโทษให้ไม่ได้เพราะผู้กำกับคนนี้เคยบูลลี่คนอื่นในโรงเรียน เว็บไซต์ข่าว Korea JoongAng Daily ติดต่อไปทาง Netflix ของเกาหลีใต้ก่อนจะระบุว่าบริษัทกำลังตรวจสอบเรื่องราวดังกล่าวบุคคลนิรนามรายนี้ระบุว่าหากผู้กำกับอันกินโฮปฏิเสธเขาจะร่วมมือกับเพื่อนร่วมชั้นคนอื่นๆและรวบรวมหลักฐานมาพิสูจน์ให้เห็น ซึ่งผู้กำกับอันกินโฮยังไม่ได้ออกมาชี้แจงข้อกล่าวหานี้